suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย สามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าในฝั่งไทยได้หนึ่งคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ
คุม
คุมคุม
คุม
คุมนะ
លបើ
คุมระเบิด
คุมระเบิก
อ๋อตำบลระเบิด
สนอก
ឈុក
สนอกสุกเขต
อำเภอชู
อ๋อ
កពត
สิงคโปร์
มาอยู่มาอยู่จากมือแล้ว
อายุ
แต่มันเอามันง่ายเฮ้ย
មកនៅនេះបួនថ្ងៃ
มามาอยู่ได้สี่วันแล้ว
มันเอา
มาอยู่ได้สี่วันไอ
มัวประมาณเนี้ย
ម្នាក់ឯងថាទៅវិញហ្នឹង
มามา
มาคนเดียว
អស់ក ឲ្យហូប មកមួយ
คนเดียวมาคนเดียว
เชิญนี่จ้างมาเนี่ยเอง
เป็น
ម្នាក់
อายุประมาณนี้
ខ្សែពី
ประมาณ
อายุสี่
ខ្សែ
อายุสี่สิบปี
ពី
อายุสี่สิบหรือสี่สอง
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สี่สองปี อายุสี่สองปีแล้ว เข้ามาได้สี่วันแล้ว
ปี
ពី
แต่เธอตีเฮียนอัด
អត់ទេ
จะไม่บ้านเอาตีเฮียนมาเปลี่ยน
សុំ ជាជនគេ
โซบนามัว
សុំអ្នកភូមិ
โซเนี่ยภูมิ
បាទ
นี
สอบถามว่าเป็นท่หารไหมเขาตอบว่าไม่ใช่นะครับ เสื้อมีมีเสื้อทหารเขาบอกว่า
ល្ងាឲ្យ មុខខាំពេកកុំទៅ ពាក់
เขาบอกว่าเอามาจากบ้านใช่ไหม
ขอ
ครับเอาขอเพื่อน
ขอเพื่อนมา
ขอขอเพื่อนมานะครับ เป็น
อืมเป็นทหาร
ขอเบิ่งตรานะ ขอตรานะ
ตาของทหารกัมพูชานะครับ แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาขอเพื่อนมา
อันนี้กี่ห้าเอ้ยเนี่ยอ๋อสอเอ้ยสอฮะ
ចាំនេះខខខ មកខផ
ขอ ขอ
ខផ
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาจังหวัดศรีสะเกษสนธิกำลังกับหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารีร้อยทหารพรานสองหกศูนย์หนึ่งกรมทหารพรานยี่สิบหกและกองร้อยอสที่สิบเก้าภูสิงห์ได้ร่วมกันลาดตระเวนป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเงื่อนไขชายแดนไทยกัมพูชาสามารถจับกุมนายคอนเรือนอายุสี่สิบสองปีอาศัยอยู่บ้านภูมิสแรจเร็วตำบลคุ้มระเบิกอำเภอสกซุกจังหวัดกำโปดประเทศกัมพูชา ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้ชิงชันแปรรูปหนึ่งเหลี่ยมจอบหนึ่งด้ามหัวไฟคาดศีรษะหนึ่งอันขวานหนึ่งด้ามมีดหนึ่งเล่มเลื่อยลันดาหนึ่งปื้นตะไบหนึ่งอันสายสะพายไม้หนึ่งเส้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทางทิศเหนือช่องเปียจำบ็อกในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ทับซ้อนเขตป่าถาวรตามมติคณะรัฐมนตรี ป่าฝั่งซ้ายห้วยศาลา ท้องที่ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ สอง กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์ อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์